กลับมาถึงช่วงที่ผมและหลายๆคนรอคอยนะฮะ เมื่อกี้ก่อนโฆษณาผมก็โหรอฟังอย่างตั้งใจ มันอร่อยแบบไร้เทียมทานจริงๆเหรอครับ
อร่อยแบบไร้เทียมทาน
โอ้
อร่อยแบบไร้เส้น อยากรู้ว่าคืออะไรใช่ไหม
ใช่
มาจ้า นี่ นี่ทีมงานดิฉัน
ไร้เทียมทานไร้เส้น
โอ้โห เป็นไงแม่หอมกลุ่นหอมกลุ่น หูหอมจริงคุณพอไม่ได้พูดเล่นนะ
โอ้หอม
ไม่หลอกนะ
นี่มัน
ไม่หลอกนะ
โหดูดีด้วยเกาเหลาเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โห ใช่หน้าตาน่าทานมากๆเดี๋ยวให้ดูนี่
อะไรล่ะ
หน้าตาน่าทานมาก
เขามีเนื้อลายเนื้อเปื่อยเนื้อโอ้ยดูเสียงดูเสียงพี่พองชอบแหละ
<laughs>
แต่ถ้าคนอยากแซ่บก็น้ำส้มน้ำส้มสาดลงไปเลยนะอื้อหือคุณเอ
อื้ม
ยเป็นไงเป็นไง
อร่อยครับกำลังดีเนื้อนุ่มหอม
อ่ะ ก็แน่ค่ะ
อืม
เนื้อเปื่อยเขาเป็นเนื้อเปื่อยรสเด็ดอร่อยถึงขนาดว่าลูกค้าประจำนะยกให้เป็นเนื้อโกเบเมืองไทย ก็เขาเปื่อยจริงอะฮะ
อืม
ขอบอกว่าเด็ดขนาดนี้นะคะ รีบสั่งต้องไปรีบสั่งตั้งแต่เช้า ถ้าไปสายปั๊บไม่เผลอๆหมดอดชิมนะ
โอ้โหเหรอฮะงั้นงั้นเรารีบไปสั่งเลยไหมพี่สั่งที่ไหนอะครับ
จะสั่งกลับบ้านอีกเหรอ
ใช่ก็ต้องรีบสั่งด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ต้องรีบไปเลยค่ะร้านเสียเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของเกาเหลาเนื้อเปื่อยโกเบ เมนูขึ้นชื่อของร้านเสีย เกาเหลาเนื้อไร้เทียมทาน ร้านดังที่อยู่คู่เวิ้งนาครเกษมมายาวนานกว่า แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ยุคอากงนะครับ ก็ก่อนสงครามโลกน่าจะมี แปดสิบ ปีขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมครับเป็นรุ่นที่สามแล้วครับแต่ก่อนมีมีเส้นด้วย เป็นเกาเหลาแล้วก็มีข้าวมีเส้น แต่ว่าลูกค้าที่ส่วนมากมาเนี่ยจะสั่งแต่เกาเหลา ก็เลยเลิกขายโดยปริยายไป ลูกค้าที่มานั่งร้านเรานะครับ มั่นใจได้ทุกคนว่าได้กินของใหม่สดเสมอครับ
ซึ่งเกาเหลาเนื้อเปื่อยโกเบของร้านนี้ถึงจะชื่อว่าเนื้อโกเบ แต่ขอบอกว่าไม่ได้เป็นเนื้อที่มาจากเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพียงแต่ว่าที่ร้านเนี้ยเขาปรุงได้อร่อยเด็ดแบบไร้เทียมทาน จนบรรดาลูกค้าที่หลงไหลในความนุ่มของเนื้อวัว ต่างยกให้เนื้อเปื่อยของร้านนี้ อร่อยเด็ดไม่แพ้เนื้อวัวชื่อดังจากเมืองโกเบนั่นเองค่ะและเคล็ดลับความอร่อยของเนื้อเปื่อยโกเบนั้น เริ่มจากการที่จะต้องไปเลือกซื้อเนื้อวัวส่วนท้องทั้งชิ้นใหญ่ แล้วนำกลับมาทำความสะอาด จากนั้นจึงนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กลง แล้วจึงนำไปต้มในน้ำเปล่า ย้ำชัดๆว่าน้ำเปล่านะคะ ไม่มีการปรุงเครื่องปรุงใดๆเลยค่ะ เพียงแต่จะค่อยๆต้มไปเรื่อยๆ นาน สามถึงสี่ ชั่วโมง จนเนื้อแต่ละชิ้นเริ่มเปื่อยค่ะ นอกจากเนื้อเปื่อยโกเบที่อร่อยนุ่มละมุนลิ้นแล้ว ที่ร้านเสียเขายังมีเนื้อสดให้ทานกันอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การเอาเนื้อมาเลาะเส้นเอ็นและมันออกจนหมด ที่สำคัญอยู่ที่การหั่นเนื้อเป็นริ้วๆชิ้นพอเหมาะ เพื่อที่เวลาเอาไปลวกจะได้ลวกได้แบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ ไม่ว่าจะสุกมากหรือสุกน้อยก็ตาม อร่อยเด็ดแบบเปื่อยๆนุ่มๆกันไปแล้ว ร้านนี้เขายังมีเนื้อกรอบหรือว่าเนื้อน่องลายให้สั่งทานกันอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับการทำเนื้อน่องลายก็อยู่ที่ต้องเลือกเนื้อส่วนน่องที่มีเอ็นแทรกมาแช่ให้เย็นค่ะ ก่อนจะนำไปหั่นให้บาง แล้วถึงจะนำไปลวกให้สุก พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทานกันแบบกรุบกรอบนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำซุปที่หวานกลมกล่อมของที่นี่ก็ได้จากการตุ๋นเนื้อเปื่อยมาใช้ทำเป็นน้ำซุปแบบไม่ต้องปรุง แต่ว่าจะเน้นความหวานที่ได้จากเนื้อแท้ๆ ยิ่งนำเนื้อสดและเนื้อส่วนอื่นๆนะคะ มาลวกในหม้อน้ำซุปเนี่ยก็จะทำให้ได้น้ำซุปหวานกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นความอร่อยจากรสเนื้อวัวแท้ๆเลยล่ะค่ะ เมื่อจะทานทางร้านเพียงแค่เพิ่มการปรุงรสในชามด้วยซอสปรุงรสกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยเท่านั้นก็อร่อยล้ำแล้วล่ะค่ะ
เกือบสามสิบปีแล้ว ผมชอบพวกเอ็นริ้ว กระเพาะแล้วมันไม่มีกลิ่น คาวกินได้ทุกอย่างอร่อย
เนื้อสดที่นี่ดีนะ เนื้อสดที่นี่เป็นเนื้อสันในแท้ๆ เนื้อเปื่อยเนี่ย เปื่อยเนี่ยต้องเปื่อยได้ที่น้ำซุปที่นี่จะเข้มข้นกำลังดี
ก็ตั้งแต่มากินทานครั้งแรกก็มาทานกันตลอดทุกวันทุกวันตั้งแต่ทานที่อื่นมาแล้วมันก็เทียบกับที่นี่ไม่ได้สักที่ที่นี่อร่อยที่สุดแล้วก็เรียกว่าไร้เทียมทานจริงๆ
ใครที่ชอบทานเนื้อวัวเป็นชีวิตจิตใจ พลาดไม่ได้ที่จะต้องไปลองพิสูจน์ความอร่อยของเสียเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทาน เพราะเขาเอาใจคอเนื้อวัวด้วยการปรุงกันแบบชามต่อชาม ลวกได้ตามสั่งว่าชอบเนื้อสดสุกแค่ไหน ร้านเสียเกาเหลาเนื้อเขาจัดให้ได้แน่นอนค่ะ
โอ้ เห็นแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมต้องไปรีบสั่งตั้งแต่เช้านะฮะเพราะมีเนื้อที่หลากหลายมากพิถีพิถันด้วยนะมีอะไรเนื้อสดเนื้อลายเนื้อเปื่อย
เนื้อลายเนื้อเปื่อยนี่
มีให้ทานแบบครบครันนะฮะแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าอร่อยไร้เทียมทานจริง
ถูกต้องค่ะหยุด
ๆฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลาก่อนเอาอีกละเดี๋ยวให้ทานเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนทานด้วยกันนะคะต้องบอกว่ากลับมาพบกับความอร่อยและเรื่องราวสุด
ทำไม โอเคโอเคโอเค
วี ไอ พี แบบนี้ได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้